แปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่อยู่ใกล้กับเขตของภูเขาวนอุทยานถ้ำเขาน้อยนะครับในตำบลหนองกวางอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับแล้วก็เป็นแปลงที่เหลืออีกเพียงแค่แปลงเดียวเท่านั้นนะครับเนื้อที่ 193 ตารางวานะครับข้อดีเลยแปลงเนี่ยนอกจากจะติดกับถนนลาดยางข้างในนี้แล้วนะครับจะมีถนนคอนกรีตด้านข้างด้วยนะครับอยู่ตรงเนี้ยเราจะสามารถมองเห็นวิวเขาตีโอบล้อมได้นะครับแล้วก็ข้อดีของแปลงนี้นะครับในเรื่องของไฟฟ้านะครับมีให้เสร็จสรรพเรียบร้อยข้างหน้าเป็นไฟฟ้า 3 เฟสสำหรับใครที่ต้องการจะใช้ไฟฟ้า 3 เฟสนะแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตนะครับตามที่เห็นนี่เลยน้ำประปาก็อยู่หน้าแปลงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถนนเส้นนี้วิ่งไปยังของภูเขาวนอุทยานถ้ำเขาน้อยก็ขับรถไปเล่นได้อะไรได้นะครับผม 193 ตารางวานะครับแปลงนี้ราคาขายอยู่ที่ 450,000 บาทนะครับอยู่ใกล้กับอบต.หนองกวางวัดหนองกวางสถานีอนามัยหนองกวางนะครับประมาณราวๆสัก3 กิโลเมตรมีตลาดนัดตรงนั้นด้วยส่วนกรุงเทพเนี่ย102 กิโลเมตรวัดจากที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับผมแปลงนี้ลูกค้าจะถมก็ได้ไม่ถมก็ได้นะครับเนื่องจากว่าที่ดินอ่ะมันสูงอยู่แล้วนะครับผมแล้วระดับความสูงจากน้ำทะเลเนี่ยประมาณราวๆเกือบ100 เมตรเลยทีเดียวนะครับเอาเป็นว่าใครที่สนใจที่ดินโฉนดรุดแดงอยู่ในวิวของภูเขาโอบล้อมแบบนี้นะครับสามารถติดต่อกับทีมงานทำเลดีได้ไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือว่าคุณเจนะครับส่วนวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ